ตอนรู้สื่อรู้สิทธิ์ เราคือปกป้อง
เราคือเท่าทัน เราทั้งคู่จะมาช่วยแนะนำให้ทุกท่านรู้เท่าทันสื่อ
และรู้จักปกป้องสิทธิของพวกเราในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภคสื่อทั้งทางวิทยุและโทรทัศน์ หลายคนอาจจะมีคำถามว่าทำไมเราต้องรู้เท่าทันสื่อด้วยล่ะ
ก็เพราะว่าเราจะได้รู้จักใช้สื่อและข้อมูลข่าวสารให้เกิดประโยชน์และคุ้มครองตนเองได้ ไม่ว่าจะเป็นการโฆษณาเกินจริง เช่นอาหารเสริมตัวนั้นตัวนี้สามารถรักษาโรคได้ หรือการถูกสื่อเอาเปรียบจากโฆษณาที่ยาวและดังเกินไป รวมไปถึงการนำเสนอเนื้อหาต่างๆที่ผิดกฎหมาย การใช้พฤติกรรมและความรุนแรงต่างๆ และการใช้ภาษาหยาบคายที่ไม่เหมาะสม ทั้งในข่าวละคร หรือในรายการอื่นๆด้วยค่ะ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราในฐานะผู้บริโภคสื่อทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารอย่างเท่าเทียม ถูกต้อง ครบถ้วน เป็นประโยชน์ และได้รับความคุ้มครองจากสื่อที่ไม่เหมาะสม ไม่ก่อให้เกิดความรำคาญ ไปจนถึงสามารถร้องเรียนได้เพื่อให้เกิดการปรับปรุงแก้ไข และได้รับการคุ้มครอง เยียวยา กรณีไม่ได้รับบริการตามสัญญา ถ้าพบสื่อที่ไม่เหมาะสม กดหาเราเลยนะครับ ศูนย์ Call Center กสทช หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ โทรฟรีด้วยนะครับ
อีเมลก็ได้ค่ะ ส่งมาที่ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ แอท เอ็น บี ที ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือจะเดินทางมาด้วยตัวเองที่สำนักงาน กสทช.ก็ได้เช่นกันค่ะ
มาร่วมเป็นผู้บริโภคสื่อที่เข้มแข็ง รู้จักที่จะเข้าถึงสื่อ และเข้าไปมีส่วนร่วมกับสื่อ เพื่อสิทธิของผู้บริโภคกันครับ